สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถขุด สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ กับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า sk200sm ครับ รุ่นเทนครับผม กับทำการทำงานโคกหนองนา เลยมา ถ่ายให้พี่น้องเราดูความเร็วความแรง ความคล่องตัวของรถ เจ้า sk200sm ครับ แต่ก่อนเราใช้รุ่นเล็กก็มองว่าตัวนี้ใหญ่มากครับ พอมาทำงานอย่างนี้ก็ ถือว่าตัวนี้กำลังพอดีเลยครับผมเนาะไม่ใหญ่เลยครับเพราะว่าเจอบ่อลึกขนาดนี้ก็ต้อง ถือว่าไม่ใหญ่เลยครับตัวนี้ เลยมาให้เพื่อนๆเราได้ดู ความเร็ว ความคล่องตัวครับ ความเร็วความคล่องตัวของเจ้า sk200sm นี่ ซูมมาใกล้ๆให้ดูครับ คือไม่ได้เร่งรีบมากมายครับก็ขุดแบบธรรมดาธรรมดาก็ ถือว่าเราขุดไปเรื่อยๆครับเนิบๆไม่ต้องเร่ง speed ให้มันแรงกว่านี้ครับแค่นี้ก็เหลือเฟือครับ อันนี้เป็นดินเหนียวครับผม บ่อก่อนที่ผ่านมานี่เป็นดิน ร่วนปนทรายขุดง่ายมากครับดึงฟืดฟืดฟืดเลยครับรถไม่มี ต้องเร่งเลยครับแต่ว่าเจอดินตัวนี้คือดินเหนียวครับ จะขุดยากนิดหนึ่งแต่ว่า ผมว่าตรงนี้ครับดี ดินมันจะไม่พังนะครับเนี่ยดูพักครับ พักการทำงาน มันดินไม่พังแน่นอนครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ ก็เลยให้พา FC เรามาดู เจ้า sk200sm ครับ กับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับเนี่ย เราจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆครับเรื่องของการทำงานความคล่องตัว เราดูฝีมือคนขับครับ เมื่อกี้ผมได้ขึ้นลองขับดูก็คนไม่เคยขับครับมันก็รู้สึกวิววิวไงเวลาหมุนตัวครับ เราก็เป็นตัวใหญ่มากแล้วก็ไม่เคยได้ control อะไรใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมเนาะ เคยแต่ขับคูโบต้า U55 ครับมันก็ดูสมกับตัวเองอยู่ครับผมเนาะ คนตัวเล็กครับ ก็ถ่ายให้ดูช่วงนี้ก่อนก็เป็นของ ให้เครดิตเจ้า sk200sm ก่อนครับวันนี้ ดินชั้นบนจะขุดง่ายมากครับความลึกประมาณ1 เมตรนี่ก็จะนิ่มเนื้อดินนิ่มครับ ดินนิ่มนะดึงฟืดฟืดครับไม่ต้องใช้แรงมากมายแต่ว่า ลงอีก1 เมตรนี่ก็เจอเป็นดินเหนียวเลยครับผม มันก็เจอเป็นดินเหนียวเลย ช่วงนี้ว่างครับก็ได้มาเฝ้าบ่อทุกวันครับ ออกหน้างานทุกวันครับ แล้วก็มาควบคุมงานอีกนะครับผมว่าอยากให้สวยครับผมเนาะ มาช่วยจัดการบริหารเรื่องของการวางดินครับเพื่อให้น้องๆทำงานได้สบาย ไม่ใช่ว่าขุดไปแล้วเครียดไปหาที่วางดินไม่เจอครับ เราเลยไม่อยากทิ้งกันเนาะ ก็จะมาดูถ้าว่างก็จะมาดูเรื่อยๆครับจะอยู่ด้วยกันทั้งวันนะครับ รุ่นนี้ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้อยู่ที่4.2 ล้านครับผม4.2 ล้านครับ สำหรับคนมีเงินก็ถือว่าไม่แพงแต่สำหรับพวกผมก็ถือว่าแพงอยู่ครับเนาะ แต่ถ้าเราได้งานทำตลอดก็เราก็ถือว่าคุ้มครับผมเพราะว่ารถมันมาแล้วก็ มัน ทำงานได้ครับผมเนาะ รถจอดสักเดือนหนึ่งหายใจไม่ถึงไม่ทั่วท้องครับผม แต่อันนี้เราสามารถมีงานทำเรื่อยๆแล้วก็ดีใจครับที่เรามีงานทำ มี โอกาสได้งานทำเนาะ แบบแปลนตัวนี้ครับทีมงานพรรคพวกผมเคยขุดอยู่ที่15 วันก็มีครับ แบบตัวเนี้ย คือจะขุดยากมากครับดินเยอะมากครับแบบนาราทาวา3 ไร่ตัวนี้ครับ เคยขุดอยู่ที่รถ2 คันในป่าไป10 วันก็มีครับ คันเดียวบวกรถดำด้วยก็15 วันก็มีครับ ต่อ1แปลง แต่เราอยากจะทำให้เสร็จภายใน 4-5 วันนะครับ ไม่รู้จะออกมารูปไหนครับ อันนี้ก็ว่าไปแล้วก็คือลงเป็นลงวันที่2ครับผมเนาะ เท่ากับเจดมาลงครึ่งวันวันนี้ครับเนาะเท่ากับ แล้วก็ เจ้า XCMG เมื่อวานก็มาครึ่งวัน กับวันนี้1 วันก็เท่ากับ1 วัน2 วัน 2 วันนี้ครับผม เราไม่ซีเรียสเรื่องอะไรนะครับผมขอให้มันออกมาสวยงามครับเนาะ4 วัน5 วัน6 วันก็ไม่เป็นไรครับแต่ก็อยากจะเร่งงานครับเพื่อที่จะได้ไปทำงานแปลงอื่นต่อครับผม เจ็ดไม่ใจร้อนครับแต่งให้สวยงามครับนี่ครับรูดขึ้นไปครับก็เป็นดินเหนียวรูดได้สวยครับ ใช้ข้างปุงกีนะครับรูดขึ้นไปเลยครับแต่งเป็น slope ครับผม แต่ก่อนพวกเราจะใช้เป็นตัวของ ปีกครับ ปีกนี่คือมันจะแต่งบ่อได้สวยอยู่ครับผมแต่ว่าเวลาเจอดินแข็งมันขุดแล้วมันมีปัญหาครับ แต่ถ้าฝีมือแล้วไม่ต้องใช้ก็ได้ครับก็สวยงามเหมือนกันครับผม ถึงจะรีดสวยขนาดไหนแต่ผลมาก็เหมือนเดิมครับผม บ้านนี้อยู่ใกล้กับชุมชนครับแปลงนี้แล้วก็มี FC มาดูเรื่อยๆครับ ท่านผู้ชมที่ท่านผู้ ชาวบ้านที่ว่างๆเขาก็มานั่งดูรถขุดกันครับ แต่ก็เขาก็ยังงงเพราะว่า เขาดูแบบไม่ออกเนาะพอจะเสร็จแล้วครับถึงจะรู้ว่ามันออกมารูปไหนครับผม ก็เข้าใจกันอยู่ครับเพราะว่า ตัวนี้ขนาดคนที่เคยทำทุกวันยังปวดหัวเลยครับ ถึงจะแบบเดียวกันก็จริงครับแต่ว่าหน้างานมันไม่เหมือนกันครับผมเนาะ หน้างานที่ทิ้งดินไม่เหมือนกัน คือแบบตัวเดียวกันทั้งหมดแหละครับแต่ว่าพื้นที่ไม่เหมือนกันมั่งที่ทิ้งดินมีปัญหามั่งครับ มีปัญหากันทุกแปลง ฮัลโหลพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานรถขุดโคกหนองนาครับกับสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ กับโมเดล3ไร่ของเราวันนี้ครับ วันนี้มาชมการทำงานของเจ้า sk200sm ครับ กับงานโครงการเนาะให้ดูความเร็วความแรง กับทักษะคนขับครับผม สวัสดีครับ